ชายคนนั้นพลันสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ผู้คนต่างมองข้าม ทุกคนที่เข้ามาถอนเงินจากธนาคารไม่เคยสนใจค่าธรรมเนียมบริการเพียง1เซนแต่ค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนี้กลับกลายเป็นโอกาสให้เขารวยขึ้นมาได้ แม้เขาจะเป็นเพียงพนักงานระดับล่าง แต่ธนาคารมีลูกค้าถึง9ล้าน5แสนราย หากสามารถหัก1เซนจากแต่ละบัญชีแล้วเก็บไว้เอง เขาก็จะกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เขาจึงซ่อนไฟล์โทรจันเอาไว้ในไฟล์เล็กๆ ก่อนส่งอีเมลไปถึงผู้จัดการธนาคาร โดยปลอมให้เหมือนเอกสารธุรกิจ เมื่อผู้จัดการเปิดดูก็เผลอติดกับดักในทันที ไม่นานเขาก็สามารถแฮ็กเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของผู้จัดการได้สำเร็จ แล้วเริ่มสั่งการจากระยะไกล ไฟล์โทรจันแพร่กระจายไปทั่วสำนักงาน จนกระทบต่อทั้งระบบของธนาคาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายความปลอดภัยไซเบอร์รีบเข้ามารีสตาร์ทระบบ พวกเขาใส่รหัสผ่านตามขั้นตอน โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือโอกาสที่ชายหนุ่มจะดักจับรหัสผ่านมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเชื่อมต่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของธนาคาร และหักเงิน 1 เซนจากลูกค้าทั้ง9ล้าน5แสนบัญชี โดยอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียม เพียงแค่ 1 วินาที เขาก็มีเงินเพิ่มขึ้นถึง 95,000 ริงกิต เพื่อไม่ให้เหลือร่องรอย เขารีบโอนเงินทั้งหมดไปยังบัญชีของบริษัทที่ปิดกิจการไปแล้ว และในที่สุดเขาก็ได้สัมผัสเงินก้อนโตครั้งแรกในชีวิต ความสุขเอ่อล้นได้ไม่นาน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เจ้าหนี้ของเขาก็มาหา ก่อนหน้านั้นพ่อของเขาติดหนี้พนันก้อนโต 30,000 ริงกิต และยังต้องเผชิญค่าผ่าตัดหัวใจอีก 60,000 ริงกิต เขาเคยพยายามขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้า แต่ผู้จัดการกลับปฏิเสธ สุดท้ายจึงถูกบีบให้กู้เงินจากเจ้าพ่อ แม้พ่อจะรอดจากการผ่าตัด ส่วนเขาต้องแบกรับหนี้สินมหาศาลเอาไว้ เมื่อเห็นว่าพวกนั้นกำลังจะบุกเข้ามา เขารีบคว้าคอมพิวเตอร์แล้วหนีออกไป แต่พอขึ้นสกูตเตอร์ไฟฟ้า เขากลับนึกได้ว่าลืมกุญแจไว้ในห้อง จึงจำใจขึ้นแท็กซี่แทน ทว่าคนขับกลับฉวยโอกาสโกงราคา และบังคับเอาเงินสดไปจนหมด ไม่นานนักพวกเจ้าหนี้ก็ตามมาทัน เขารู้ดีว่าหากไม่หาเงินมาจ่ายวันนี้ เขาต้องไม่รอดแน่ การโอนเงินออนไลน์ย่อมเสี่ยงถูกจับได้ง่ายๆ ขณะที่ตู้ ATM ก็ถอนเงินสดได้เพียง 20,000 ริงกิตเท่านั้น หากอยากได้เงินสด 95,000 ริงกิตในครั้งเดียว เขาจำเป็นต้องไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร
ทว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารย่อมต้องการเหตุผลสำหรับการถอนเงินก้อนใหญ่ เขาจึงปลอมอีเมลขึ้นมา อ้างว่าบริษัทต้องใช้เงินด่วน เขาปลอมเป็นพนักงานบริษัทก่อนจะเดินไปที่เคาน์เตอร์อย่างใจเย็น เจ้าหน้าที่ธนาคารเตรียมเงินสดไว้ให้แล้ว แต่ขอดูบัตรประชาชน เขาก็ยื่นบัตรปลอมให้ เจ้าหน้าที่พิจารณาอยู่นานจนเขาใจหายคิดว่าความแตก แต่สุดท้ายกลับไม่ใช่ เขาได้เงินก้อนนั้นมาจนได้ ทว่าก้าวออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าว เจ้าหน้าที่ธนาคารก็เรียกเขาเอาไว้